นั่งทำอะไรเหรอ
นั่งไลฟ์กัน
เพื่อ
เพื่อไลฟ์ครับ
อ๋อคือเราไม่ได้เล่นกับลูกบอลอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เกี่ยว ได้ครับ
ลูกบอลให้กลับบ้าน
แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับ
ไลฟ์อะไรบ้างนะ
นั่งลง
ทำคอนเทนต์
ไม่อันนี้หนูถือไว้
นั่งลงเด็กน้อย
อันนี้ที่เอากลับบ้านอยู่นี่กลับบ้านเนี่ย
กลับบ้านทำไมเนี่ยขนอ่ะ
ให้กลับบ้าน
หาที่ดีๆจะได้แบบว่าเออได้ดีๆอ่ะ
นั่งอย่างพี่นั่งตรงกลางดิ
ได้ไหม
สวัสดีครับ Hello Hello in the fan
อุ้มไปแล้ว
Miss you นะ
ปวดท้อง
อะไรนะครับ
ฉันปวดท้องนะ
ฉันปวดท้องนะครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะครับ เรารวมตัวกันเพราะว่าเรามีภารกิจเนาะ
ใช่ไหม
เรามารวมคุย
เราควรจะเบียดยังไงให้มันกล้อง
เรา
มารวมคุย
เรามาคุยกันในงานวันที่ 12 อ่ะหนี
มา
เธอหนีฉันอีกแล้วล่ะ
ก้มก้ม
ก็คือเรามารวมตัวกันนะครับ เพื่อคุยแผนงานในวันที่ 12
ใช่ครับ
หลายๆคนอยากรู้ว่าเราทำอะไรเราไม่บอกหรอกครับ เพราะว่ามันถือว่าจริง ๆ เป็นแผนเซอร์ไพรส์จริงๆ
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแผนเซอร์ไพรส์จริง ๆ ใช่ไหม
กูไปห้องน้ำแล้วกูไปห้องน้ำแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
โอเคเนี่ยแหละเราจะมา spoil เบาๆว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตามนั้นนะครับ
นี่
หนูผัวเขาดุมากนะหนู
ใครพูดมา
หนู
หนูต้องบอกว่าหัวฉันน่ะดูมาก
ผัวดุจริงป่ะ
ฮะ
ผัวดุจริงป่ะ
ก็อยากจะลองดูนะแบ่งให้วันหนึ่ง
เขาลองได้เหรอ
ก็เขาแบ่งให้เธอวันหนึ่งไง
นี่มีคนมาแล้วครับ
อาตาน
ยิ่งใหญ่
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ย วันนี้มี ไม่ดมนะลูกตรงนี้ดมไม่ได้
อยากกินกล้วยใช่ไหม
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเรามีกิจกรรมนะครับ วันที่ 12สำหรับบางคนก็ไปจองบัตรได้แล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็คือถือว่าเป็นการมาซักซ้อมมาพูดคุยกัน มานัดแนะกันหน่อย คือจะเป็นอะไรเนี่ย อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่ามันจะเซอร์ไพรส์แล้วก็พิเศษมากอ่ะพูดหน่อย ถือเลยครับ
พี่อินครับผม
อ้าวครับ
ได้ครับ
<laughs> ถูกต้องครับผมแล้วก็
รู้เลย
ก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ eventpop.me นะครับ หรือถ้าใครแบบอยากซื้อออนไลน์ซื้อได้ที่ไหนเชน
myfun.live ครับผม
เย่เย่เย่
My Life ไม่ได้นะ
ไม่ไลฟ์สดฟัง
ฮะ
ออนไลน์
ออนไลน์ดูย้อนหลังได้7วันนะครับ
นั่นแหละครับผม
<laughs> ก็มีทั้งความสนุกแน่นอน
ครับผม แล้วก็นี่ด้วยครับ
อ๋อขายเสื้อไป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 ขายเสื้อ
ไม่ขายเหรอ
ขายแล้วครับผม
ขายแล้ว อย่าลืมนะครับ เสื้อ Challenge เนี่ย
ถูกต้อง
Challenge S Official
โอ้โห คนนี้รู้จริงครับ คนนี้รู้จริงไหมครับผม
อะไรเหรอ
อะไร
อ้าว
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยละ
คุณเพิร์ด
ไปไหนครับ
ฮะ
คู่ของคุณไปไหนครับ
ที่อยู่
น่าจะ สามารถ
ทำธุระส่วนตัวนะครับ
พูดว่าขี้ได้เลยเหรอ
ตรงไปนะครับ
แล้วคู่พี่นะถ้าสมมติว่าทะเลอยู่เพิร์ไม่อยู่เพิร์อยู่ทะเลไม่อยู่ก็คือสลับกันไปห้องน้ำ
ใช่
อ้าวนึกว่าทะเลไม่ใช่
นี่ไงทะเลมาแล้ว
ทะเลมาแล้วครับ
เออ
ยุ่งอะไรกับเขาอะตอง
ใช้ห้องน้ำมา เลยมาเธอก็ออกไป
อย่าลืมนะครับกระเป๋าบิกินแมนนะ
มีคนบอกว่าเรื่องขายของยกให้บ้านนี้นะครับผม
อะไรนะ
คิดถึง
ก็วันนี้นะครับ นี่ดู
บ้านลิง
ดูนี่
นี่
เสื้ออะไรเนี่ยทำไมมันสวยขนาดไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อันนี้อันเนี้ยนะครับ
เอ้ย
ทุกคนเห็นนี่ไหมคืออยากขายมากจริงๆคือสวยมาก
สวยจริงๆนะ
ผมยังอยากได้เลยเนี่ยสร้อยอ่ะ
ใช่เนี่ยสวยจริงๆนะอันเนี้ยสร้อยดีนะ
ขอบคุณทุกคนมาก
ใช่ เอาดีๆนะอ่ะให้
จริง ๆ เพราะว่าเนี่ย พอสร้อยมันสวยก็ต้องใส่เสื้อใส่
พอเสื้อ
เสื้อพอเสื้อสีดำใช่ไหมมันใส่สร้อยแล้วมันขึ้นสร้อยมันจะสวยขึ้น
เสื้อแบรนด์ชื่อว่านะ
ๆอ้าวปอย
ไม่มีแบรนด์
ทำไมจำไม่ได้อะปอย
challenge เนี่ย
ไม่มีแบรนด์เสื้อไม่มีแบรนด์อันนี้เสื้อ
มีสองสีนะครับผมสีขาว
มีสีอะไรบ้าง
ครับ
สร้อยอะเหรอสร้อยมีสีดำด้วยเหรอครับ
เงียบเลย
โอ้ยก็มีแต่แบบ
อ่านที่อ่าน
มีแต่คอมเมนต์ที่
ทะลักมาแล้วครับทะเลไม่มาทะลักมาก่อน
แต่ว่า คอมเมนต์ให้ฟังทุกคน
หมายถึงขี้ที่เข้าดาวอะ
คูเปอร์เธอร้ายอ่ะ นี่มีคนมาแล้ว
ทะลัก
นี่ครับ
ทีมชาวประมงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้
ไปตกปลาไหมวะเนี่ย
ฮะ
ตกปลาไหม
ออกจากป่ามาอย่างนี้
โอเค น้ำเหรอ
ไม่เคยรู้สึกแบบอบอุ่นขนาดนี้มาก่อนเลยนะ หลายเดือนแล้วนะ
และจักรแล้เราและจักรแล้เราเปียกอะเอ็มดี